สวัสดีครับ พี่หนอม TAXBugnoms ครับ คลิปนี้ครับเราก็ยังอยู่ที่ระบบยื่นภาษีหรือ New e-filing ของกรมสรรพากรอยู่ดีนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้ครับพี่หนอมจะมาสอนเรื่องของการโอนย้ายข้อมูลครับจากโปรแกรมบัญชี เพื่อไปยื่นแบบแสดงรายการภาษี โดยส่วนใหญ่ครับใครที่มีโปรแกรมบัญชีเนี่ยแล้วไม่ได้ใช้โปรแกรมใบแนบของกรมสรรพากรที่เป็นโปรแกรม RDINet เดิมเนี่ยก็สามารถจะโอนย้ายข้อมูลโดยใช้โปรแกรม RDPrep ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าในกรณีของโปรแกรมบัญชีเนี่ยถ้าเราต้องการโอนย้ายข้อมูลเนี่ยต้องทำแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปดูกันเลยครับ เอาละครับสำหรับโปรแกรมที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับเป็นโปรแกรมบัญชีของ FlowAccount นะครับซึ่งผมเนี่ยขอยืมมาเป็นตัวอย่างในการแปลงไฟล์สำหรับการยื่นแบบเนาะซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราใช้โปรแกรมบัญชีเนี่ยเราก็ใช้โปรแกรมบัญชีช่วยออกพวกแบบหักหน้าที่จ่ายอยู่แล้ว ถ้าโปรแกรมไหนเขามีการเก็บข้อมูลไว้ทำพวกแบบหักหน้าที่จ่ายเดิม เช่นภ.ง.ด. 1353 แบบนี้เนี่ยก็น่าจะสะดวกกับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับสำหรับโปรแกรมของทาง FlowAccount นะครับเขาจะมีเมนูในเรื่องของการจัดการเอกสารหักหน้าที่จ่ายอยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของค่าใช้จ่ายแล้วก็มาดูตรงนี้ครับหักหน้าที่จ่าย โดยปกติครับเวลาเราทำเอกสารหักหน้าที่จ่ายแน่นอนนะครับ โปรแกรมบัญชีส่วนใหญ่ก็จะมีการให้เราสามารถสร้างหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายได้ แต่สำหรับ FlowAccount เนี่ยเขาพิเศษนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายที่เราทำขึ้นมาเนี่ยสามารถรวบรวมมายื่นแบบภาษีออนไลน์ แล้วเขาแปลงเป็นไฟล์ให้เราได้เลยครับ กดตรงนี้ครับยื่นแบบภาษีออนไลน์ เลือกแบบที่เราต้องการใช้นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นตัวอย่างของแบบภ.ง.ด. 53 แล้วก็ใช้เป็นเดือนภาษีเดือนกันยายนปี 2564 แล้วก็กดตรงนี้ครับแสดงผลรายงาน เมื่อแสดงผลรายงานเสร็จนะครับ ก็จะมีรายการที่เราทำใบหักหน้าจ่ายขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดไฟล์เพื่อยื่นออนไลน์ได้เลยครับ โดยคลิกตรงนี้ครับดาวน์โหลดไฟล์เพื่อยื่นออนไลน์ ตอนนี้เนี่ยเราได้ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปแปลงด้วยโปรแกรม RDPrep เวอร์ชันล่าสุดกันครับ มาดูที่หน้าจอ RDPrep กันนะครับสำหรับ RDPrep เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ฝั่งให้เราใช้เนอะฝั่งแรกเป็นของโปรแกรมใบแนบเดิมของกรมสรรพากรเราใช้วิธีการบันทึกข้อมูลแบบครับแต่ว่าเมื่อเราได้ไฟล์จากโปรแกรมบัญชีมาเนี่ยเราสามารถใช้วิธีโอนย้ายข้อมูลตรงนี้ได้ครับเลือกแบบที่เราต้องการโอนย้ายครับในที่นี้ก็คือแบบภ.ง.ด. 53 ตรงนี้ครับให้กรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของบริษัทเราเข้าไปก่อนครับเมื่อกรอกเรียบร้อยนะครับเราก็เลือกสาขาแล้วก็กรอกข้อมูลสาขาลงไปครับตรงนี้ครับเราจะมาเลือกไฟล์สำหรับการโอนย้ายนะครับก็คลิกเลือกไฟล์ตรงนี้แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราได้มาได้เลยครับหลังจากนั้นครับเราก็จะมากรอกรายละเอียดการยื่นแบบนะครับเป็นเดือนภาษีแล้วก็ลำดับการยื่นแบบรวมถึงการนำส่งภาษีตามมาตราไหน ส่วนการตั้งค่ารหัสข้อมูลตรงนี้นะครับเราจะใช้ข้อมูลเดิมเลยนะครับเนื่องจากโปรแกรมบัญชีเขาเซตมาไว้ให้แล้วดังนั้นไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับหักค่าใช้จ่ายเป็น 1 ออกภาษีให้เป็น 2 แล้วก็ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับใครที่ใช้โปรแกรมบัญชี ในการแบ่งแยกข้อมูลเนี่ยเขาจะแบ่งแยกข้อมูลด้วยสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันเช่นของเคส FlowAccount เนี่ยเขามีตัวแบ่งที่เป็นตัว dash ที่เป็นขีดแบบนี้ตรงๆเนาะเรียกว่า dash หรือเปล่าไม่แน่ใจไอ้ขีดตรงๆคั่นแบบนี้ครับคือตัวแบ่งดังนั้นเวลาเลือกข้อมูลตรงการแบ่งข้อมูลเนี่ยก็ต้องเลือกตัวที่มันตรงกับสัญลักษณ์ที่โปรแกรมนั้นใช้นะครับเมื่อเลือกถูกต้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เช็คอีกนิดนึงว่าโปรแกรมที่ export มาเมื่อกี้มันมีบรรทัดแรกเป็นชื่อคอลัมน์หรือเปล่าถ้ามีอย่าลืมเปิดตรงนี้ด้วยแต่ว่าในกรณีของ FlowAccount เนี่ยเขาไม่มี ก็สามารถคลิกถัดไปได้เลยครับเสร็จแล้วครับสิ่งที่มันจะเหนื่อยหน่อยก็คือตรงนี้ครับมันจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลครับระหว่างข้อมูลที่เขาจะไปเอาเข้าโปรแกรมแปลงไฟล์กับเนี่ยครับข้อมูลรายการต่างๆตรงนี้นะครับเราก็ต้องดูก่อนครับว่าลำดับเนี่ยมันคือคอลัมน์ไหนนะครับเราก็ต้องพยายาม match ตรงนี้ให้ถูกต้องก่อน เลขประจำตัวผู้เสียภาษีคืออันไหนนะฮะก็ต้องคอย match ให้ถูกมันก็จะมีช่องให้เราคลิกลงไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมคลิกลงไปเลยแล้วกันนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นเนี่ยครับมีข้อมูลแต่ละช่องก็เช็คให้ดีนะครับว่ามันตรงตามนั้นหรือเปล่าคำแนะนำง่ายๆนิดนึงที่อยากฝากไว้นะครับกรณีที่ที่อยู่มันเป็นช่องเดียวหรือเป็นคอลัมน์เดียวเนี่ยเอามาไว้ในช่องที่เขียนว่าเลขที่ตรงนี้นะครับข้อมูลจะดึงให้เองน่าจะค่อนข้างสะดวกกว่านะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็กรอกตามนั้นไปเลยนะครับสิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของวันเดือนปีที่จ่ายเป็นปีพศหรือคศแล้วก็เลือก format ให้ถูกต้องด้วยนะครับให้ตรงกับคอลัมน์ที่เราดึงมาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแปลงไฟล์ไม่ได้ ถ้าเลือกทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อคือกดปุ่มนี้ครับโอนย้าย ข้อมูลที่โอนย้ายมานะครับก็จะเห็นว่าโอนย้ายทั้ง2รายการที่เกิดขึ้นเนี่ยมาได้เลยนะครับแบบถูกต้องจำนวนเงินตรงทุกอย่างการหักภาษีรายจ่ายตรง ถ้าเกิดเราเช็คข้อมูลว่ามันตรงทุกอย่างแล้วเนี่ยก็คลิกปุ่มถัดไปได้เลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีให้เราพิมพ์ได้นะครับ เราสามารถจะพิมพ์ใบแนบมาเก็บไว้ พิมพ์แบบมาเก็บไว้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็บันทึกข้อมูลแบบไว้ได้ด้วย รวมถึงบันทึกแล้วสร้างไฟล์ข้อมูลที่เราใช้ยื่นภาษีครับ เราจะได้ไฟล์ .rdx ขึ้นมานะซึ่งไฟล์นี้แหละครับเราจะใช้ในการยื่นภาษีครับ เมื่อเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เราก็สามารถปิดหน้าจอนี้ไปได้เลยครับ สิ่งที่ผมเจอหลังจากปิดไฟล์ไปนะครับ อันนี้อาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมด้วยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้าจอเดิมเนี่ย ปรากฏว่าไฟล์หายไปแล้ว ดังนั้น ถ้าเกิดเมื่อกี้เซฟไฟล์ไม่เรียบร้อยหรือแปลงไฟล์ไม่ดีเนี่ย อันนี้ต้องระวังไว้เหมือนกันนะครับ เพราะเรามีโอกาสต้องมาแปลงใหม่ได้ ยังไง ถ้าได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังละกันนะครับผม เอาละครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการแปลงไฟล์เพื่อที่เราจะใช้ยื่นภาษีหัก ณ ที่จ่ายต่อไปนะครับ ถ้าเกิดใครแปลงไฟล์สำเร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปยื่นภาษีตามปกติได้นะครับ ซึ่งผมได้ทำตัวอย่างการยื่นภาษีที่ใช้ไฟล์ที่แปลงจาก RDPrep ไว้แล้วยังไงก็ไปดูเพิ่มเติมในคลิปที่ผมทำไว้ได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จะเห็นว่าในการโอนย้ายข้อมูลเนี่ยมีสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องเข้าใจลักษณะของโปรแกรมบัญชีของเราก่อนว่ามันเป็นแบบไหนยังไง รวมถึงเราต้องแปลงไฟล์พื้นฐานเป็นด้วยนะครับถึงจะใช้ตรงนี้ได้อย่างคล่องแคล่ว ส่วนใครถ้าเกิดสนใจใช้งานโปรแกรม FlowAccount ก็สามารถคลิกลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเอาละครับทั้งหมดก็น่าจะพอเห็นภาพเนอะถึงวิธีการแปลงไฟล์แล้วก็โอนย้ายข้อมูลยังไงก็ตามอย่าลืมนะครับอัปเดตโปรแกรม RDPrep ให้เรียบร้อยแล้วก็แปลงไฟล์ข้อมูลให้ถูกต้องเราก็จะยื่นภาษีได้ง่ายขึ้นครับ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ หรือว่าถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสุดท้ายครับก่อนจากกันครับอย่าลืมฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ